อะไรนะว่าจะ ว่าจะไม่ว่าจะไม่เล่นสายนี้นะได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
โอเคไป เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
อ๋อเลิศโอเคตามพี่อยู่
อยู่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 ผมพิวไว้
ไปเลยเปิดประตู
พี่เปิดฝั่งหนึ่ง
โอ้โหมีโนวันด้วยเฮีย
จบเลย เรียกหาย
ออกเลยก็ได้นะออกเลยออกเลย ไม่น่าทันเต้ยไปประตู <laughs> ไปยังวะไปยังวะ
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าย อะ
อ้าวพี่ต้องวัด
อะ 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 เพซี มันมาหาซีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเหี้ยไม่ทันแน่เลยล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เออ
อะ
ตายหมด
Yeah.
ตอนนี้มาดูที่เราจะรอดหมดไหม
รอด มั้ง
พี่พี่เตรียมพร้อมขนาดนี้ต้องรอดแล้วแหละ
เปล่าพี่ไม่เตรียมพร้อมรอดพี่เตรียมพร้อมมาแงะโทเทม
ใช่ไหม
โอ้ยตาดำทำงาน ตาดำทำงานอยู่แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่สเตล
ตัวอะไรอ่ะ แต่กูก็จะแงะไม่สนโนสนโนแคร์ เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปอยู่บ้านเล็ก
เอ๊ะไม่อยู่บ้านเล็กเหรอ
เดินเลยไม่ใช่เหรอพี่
โอเดเลดจริงด้วย
เอ้ยโอ้ยเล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 
ทำไมมันมีแต่ตัวนี้วะ
ตามไปไหนวะน่ะ
ก็ตาดำพี่มาทำงานอ่ะ
ไม่มันมีตัวเดิมไอตัวเสียงหัวใจอ่ะ
พี่ต้นตามพี่ต้นปะ
ไม่
ไม่ตามว่ะ
ตามไม่ตาม
ทำมา
ไม่พี่เต้ยเอ้ยพี่โอมพี่โอม
เป๊ะเป๊ะ
ว่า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 
ไอ เจำเดเลที่มันมีโนวันได้ไหมกูว่าตัวนั้นแหละมึงมึงเสร็จกู
เออ
เออมาสิ
แงะหนึ่งอันอ่าโอเคเห็นอันไกลแล้วเดี๋ยวไปแงะคิวตู้ก่อน
นี่ไง
อ่าพี่เต้ยกับอ่าฮะเดี๋ยวขอขอนี่ก่อนนะ เฮ้ยมาอยู่แถวพี่
อยู่ไหน ไม่มันไปแล้วมันไปหาพี่
หาพี่คือหาใครล่ะ
หาหาใครไม่รู้เออนั่น
หากูนี่แหละ
นี่ดิสัตว์อยู่กับกู อยู่กับพี่อยู่กับพี่โอ้โหมาสตันนานมาก ออกไอ้เต้ยออก
ดันเป็นอยู่
กูว่าคนเดิมแน่นอนเพราะงั้นมึงไม่ต้องมึงไม่มีหวังที่มึงจะได้ใช้โทเทมนะเพื่อน
มันไปหาเต้ยหรือเปล่า ไอ้เต้ยระวังนะ
เออ
ระเบิดเครื่องดักฟังกูเรียบร้อยแล้ว
ซ่อมต่อ
ซ่อมต่อเลยซ่อมต่อเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยใครพากลับมาเนี่ย
รีบพามา
กลับมาก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยไม่ ไม่ปั่นข้างหลังอ่ะข้างหลังมีเครื่อง
เอื้อติด มาดิ มาดิ
ไม่ไม่ปั่นจากเครื่องเลยอ่ะผมแงะโทเทมไปสามเลยเหลืออีกสองแต่กูแงะหมดละ
เออ พี่พี่พี่ระวังนะระวังนะระวังนะ
แต่ของแงะก่อนไปขอปั่นเครื่องก่อน
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดข้ามกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไป
เออ ที่อะไรกับกูมากปะเนี่ยกูตันมาตั้งแต่โกรธแค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอ มันเอาใต้ดินว่ะ เอ้ยไม่ต้อง วี ไอ พี ก็ได้กูไม่ชอบบัตร วี ไอ พี กูชอบแบบ กูชอบแบบอยู่ไกลๆมองชัดๆแม่งแออัด หนูอยู่ได้เรื่อยๆพี่เอ่อปั่นอยู่
โอเคมันมาหาพี่
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
หากูเนี่ยแหละ
เดี๋ยวช่วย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 เอง
หากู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 
เอาเอาเอาโอเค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  งั้นพี่ขอปัดต่อนะ
เดี๋ยวไปช่วยเสีย
ก็ต้นไปช่วยแล้วไง
เลยพี่
ไปขึ้นเลยซีขึ้นเลย ตาน่าจะมาหาซี
อยู่บ้านกลางเนี่ยกับกูเนี่ยตอนเนี้ย
มีมีทีเวเปล่า
เอ่อฮิวเองใช้ไปแล้ว
โอเคต้นต้นอย่าลืมนะ อันนี้ให้หมดนะ <laughs> แกเขาเทียบให้หมดนะ
อ๋อแงะไปสามอันแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกสองอันอย่าไปแงะฮะ ซีไปปั่นต่อที
โอเคปั่นชั้นสองเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยชั้นสองมีห้องใต้ดินน่าจะมาห้องใต้ดิน
ใช่ พี่หนูแงะตัวตัวที่สี่นะตัวเทมอ่ะ
ใช่ไหม แงะไปเลย
หนูแงะตัวที่สี่
โอเคมันเหมือนมันจะมาหาพี่หรือเปล่าวะ
หายไปแล้ว
แงะแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่แงะแล้วเดี๋ยวอันเดียว
โอเค
มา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 พี่เต้ย มาพี่เต้ยฮิวฮิว เดี๋ยวพี่ไปปั่นต่อเดี๋ยวผม
โอเคมาหามาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่
โอเคโอเคโอเค
สอง
อ่าพี่เต้ยซ้ายมือพี่อ่ะมีเครื่องนึงผมปั่นได้ห้าสิบแล้วฝากไปปั่นที ซ้ายมือพี่นะไม่ใช่ขวามือซ้ายนะบอกย้ำว่าซ้ายนะ
แม่งแทงตัวเองทำไมออกไลฟ์อ่ะ
เออ
โอ๊ยทำไมกูไอ้นี่อีควาย
ไอ้อ๋อเหลืออีกสองอันโทษโทษโทษพี่เพิ่งแงะไปสองแต่ว่าพี่เจอสองอันที่เหลือแล้ว
ไปแงะเลย
มึงไม่ต้องเล่นอ่ะกูไม่มึงเล่นโนวันนะเพื่อน
ช่วยกูด้วย
แป๊บนึงพี่ขอโนวะของแงะไอ้โทเทมอีกอันหนึ่งก่อน อยู่แถวบ้านเล็กวะ
เออ ใช่อยู่แถวบ้านเล็ก
ต่อเลยพี่ โอเคพี่สู้ๆนะขอแงะโทเทมสุดท้ายก่อน
ว้าย
ไม่ห่วงผมอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้พี่
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียบร้อยอ่ะ ดีวะ
หมดหมดแล้วยังหมดแล้วยังหมดยังหมดยังหมดยัง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอเคเหลือไปปั่นอีกเครื่องนึงเลยพี่
โอเค
เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว
โอเค แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน มันเห็นเปล่าวะแอบไว้ก่อน
เต้ยไปปั่น
มาเร็ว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 
เตียงเลย
เต้ยอยู่ไหนพี่เต้ย
ไปแล้ว
โอเคพี่บล็อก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  พี่บล็อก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 ได้ยังไม่ต้องพับไม้นะ
เอาแรก
พับพับสิวะ กูกระตุกอะไรก่อน
สีสีมาที่อื่น ตกเหมือนกัน
โอเคอยู่กับพี่เปล่าวะไปไม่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 ไปหาใครไม่รู้เอาอยู่กับกูนี่แหละ
ใช่เดี๋ยวผมผมมีฮิวตู้ เอาดิ โทเทมมึงมีอีกไหมอะ ไหนพี่ขอเช็คโทเทมแป๊บ
เออเป็นเฮียอะไรมันมันชอบไอ้นี่วะที่เดิมเลยหาไม่เป็นไรหรอก ปันเลยปันเลยปันเลยพี่มีแทงหลังอยู่
อืม ปั่นใกล้ๆเนี่ยแหละมันจะเห็นปัญหา
พาออกเลยพี่พาออกบ้านใหญ่เลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เฮีย ไม้ไม้ไปไหนหมดแล้วกูวิ่งโล่งขนาดนี้
ไม้หมดแล้ว บ้านเล็กไม้
เต้ยมาช่วยแล้ว
ไปบ้านใหญ่เถอะ
เออไปบ้านใหญ่เลย
เออเลิศ อีเหี้ยไม้ไม่มี
ซีซีซีปล่อยปล่อยเครื่องเลยปล่อยเครื่องเลยปล่อยเครื่องเลยเพราะว่าเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว
โอเคไปประตูนะ ไปประตูทางบ้านใหญ่
อ่ะฮะ อ่าพี่เต้ยไปประตูอีกข้างอีกบานหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปช่วยพี่โอมเอง
โอเค บ้าน เอาให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อน
เสร็จแล้ว
โอเคประตูไหนเปิดประตูไหนเปิดประตูไหนจะเปิด
อ่ะ
เดี๋ยวอยู่ประตูทางขวา
ขวาไหนวะไอ้เหี้ย
มันมีทาง
มันมีประตูซ้ายกับประตูขวา
ประตูพี่
ใต้ดินอ่ะ เออ
ใกล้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 บ้านใหญ่ไหมหรือว่าไกล
ใช่ใกล้บ้านใหญ่ใกล้บ้านใหญ่
ไกลก็มี
โอเคโอเค
ไม่แต่ว่าเป็น
เดี๋ยวกูจะเปิดไกล
โอเคมาเห็นผมแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยววิ่งไปช่วยโอ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยผมวิ่งมาช่วยแล้ว
เอา เปิดตีเปิดต่อ โอเค พี่บอกให้พี่บอกให้
ไม่เหลือแล้ว
เปิดเปิดเอาตรงนี้มันเป็นไหนบอกว่าบ้านเล็กไง
ไม่ใช่บ้านเล็ก
อ่ะ
จะบอกว่าใกล้บ้านใหญ่ไง
ฮิวกันก่อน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 ผมยังเพิ่งโดนแขวนไม่เป็นไร
โทษที
เดี๋ยวกูเปิด เดี๋ยวกูเปิด
เออเปิดเลยเปิดเลย
ใกล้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 
เออหรือว่าไม่หลุดไม่หลุดว่ะ
โอเคงั้น โอเคงั้นพี่ต้องออกแล้วว่ะ
เฮ้ยแม็ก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  ไม่ไม่ไม่แขวนใกล้ๆประตูพี่โอมเลยซีมาไม่ซีมาช่วยหน่อยซีมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูช่วยเอง
มันอยู่ไหนวะ
มาเลยมาเลยมา
อ๋อ
ไม่ไม่มาแจกกันอยู่แถวเนี้ยเออ
โอเคแล้วมาเลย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 
พี่โอ๊คเอาไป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  ไปเลยออกเลยออกเลยออกออกออก
ไปเลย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 ทันอยู่ทันอยู่
เดี๋ยวตันให้เดี๋ยวปันให้เดี๋ยวปันให้ออกเลยออกเลยออกเลยออกออกออก
ไปเลย นี่ ใช่อ่ะ ใช่อ่ะ
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยออกฝั่งนู้น
อ๋อพี่เต๋อมาดูโอเค
<giggles>
เอ้
ไหนดู
ย
ไหนดูที่มันเอาโนวันมาไหม
ดูสิ
อ่าเราพี่เต๋อมากัน
จะดูว่ามันเอาโนวันมาไหม
อ่ะพี่เต๋อไม่ออกอ่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
ยอแป๊บ
อ่ะ
อ่ะ
มีโนวัน
เรียบร้อยเจอเจอสายงานโทเทมไปเป็นไงละมึง
<laughs> เออต้องอย่างนี้
ไปพอใจแล้วไอ้ผมว่าคนเดิมไอ้คนจำได้ว่าไอ้ ไอ้คนที่สู้ในอัลมอนด์อ่ะไอ้ไอ้คนที่สู้ในไอ้นั่นอ่ะไอ้อมตะอัลมอนด์อ่ะที่มันที่ตีตายสามอ่ะอ่ะ
ได้ค่ะแล้วรอบ
ไม่ใช่คนละคน
เอาคนละคนเหรอเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าพอใจแล้วพอใจแล้ว
เออพอใจละ
ไปแล้วรอดนอนแล้ว
ไม่รอด รอดไม่พอกูสามารถแงะโทเทมที่คนที่เอาโนวันมาได้ด้วยพอใจแล้ว
เออ
มันมันคงงงอ่ะเอ๊ะทำไมกูตีมันไม่ล้มวะอ๋อกูไปแงะโทเทมเรียบร้อยแล้ว
วันล่างสองคนนี้
<laughs>
<laughs>
อ่ะได้ปั๊ม
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเค
สบายใจแล้วแงะแงะโทเทมได้ตัวนึงแล้ว
สบายใจแล้ว <laughs>